เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน รักษาศีลก่อน อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในหนังสือธรรมวิโมกข์ ปีที่ 31 ฉบับที่ 351 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2553 หน้าที่ 89 เครดิต Facebook คำสอนหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน คำว่าศีล มีความสำคัญมาก ถ้าศีลมีสภาพไม่ทรงตัว สมาธิก็ไม่เกิด ถ้าสมาธิไม่เกิด ปัญญาก็ไม่เกิดเหมือนกัน ปัญญาคือ วิปัสสนาญาณ ฉะนั้น อันดับแรก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้สนใจในศีลให้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า รวมความว่า การละความชั่ว ประพฤติความดี ทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส นี่เป็นหลักการคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมบท10นี่ก็เหมือนศีล คือต้องมีเจตนา คือตั้งใจทำลายกรรมบท10ข้อนั้น ข้อนี้ คือตั้งใจจริงๆ ถ้าเราไม่ตั้งใจ คือเผลอกระทำไป อย่างนี้สิกขาบทนี้ไม่ขาด ถ้าบังเอิญตั้งใจทำ แล้วทำได้ตามนั้น เรียกว่าสิกขาบทนั้นขาด ก็รวมความว่า กรรมบท10รักษาไม่ยากนัก มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย อันนี้เราก็คิดกันอยู่แล้ว ถ้าคนไม่ยอมรับนับถือความตาย ก็ไม่มาปฏิบัติธรรม ไม่มาทำบุญกัน การที่มาทำบุญกัน หรือไปทำบุญที่ไหนก็ตาม ปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตาม เพราะทุกคนยอมรับว่า ความตายมีกับเราจริง บางทีท่านไม่ได้คิด แต่อารมณ์มันทรงอยู่ ทีนี้เมื่อความตายมีอยู่แล้ว เราก็คิดว่า การทำบุญ ถ้าตายแล้วมีความสุข อย่างน้อยก็ไปสวรรค์ อย่างกลางไปพรหมโลก อย่างดีที่สุดไปนิพพาน ฉะนั้น ทุกคนมีความไม่ประมาทในชีวิต จึงคิดที่จะทำบุญกุศล ก็คือคนนึกถึงความตาย ที่ย้ำเรื่องวาจาเพราะอะไร เพราะที่นั่งอยู่หลายๆคน ไปนั่งห่วงวาจาอย่างเดียว ที่ฉันพูดนี่ ต่างคนก็ต่างห่วงกันหลายคน คิดว่าปากเรามันพล่อยๆ สิกขาบทนี้จะรักษาได้หรือเปล่า แต่ความจริงไม่ยาก ต้องถือว่าทุกอย่าง ต้องเป็นที่เจตนา คือตั้งใจ ถ้าเรื่องไม่ตรงกับความจริง แต่รักษาประโยชน์ อย่างนี้ท่านไม่เรียกมุสาวาท การรักษาประโยชน์ก็หมายความว่า ถ้าเราพูดตามความเป็นจริง เขามีทุกข์ ถ้าพูดเลี่ยงจากความเป็นจริง ทำให้บุคคลนั้นมีความสุข เพื่อเป็นการระงับทุกข์ บำรุงสุขของเขา ให้เขามีความสดชื่น ก็พูดเรื่องที่ตรงกันข้าม หรือเลี่ยงไปเสีย